อยู่นะครับได้อยู่ ไปไปเพื่อนรัก โดนมาช่วยแล้ว โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ ช่วยได้2แน่ เจ๊จ๋า
In the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับบอสเกมเมอร์นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity 5 ของเรานั่นเองนะครับโอเค วันนี้ผมมาเจ๊บอร์ดนะฮะหลายคน request มาเหลือเกินนะฮะอยากให้เล่นตัวนี้ ได้เลย ความมืดมิดที่เงียบสงัดนี้ เกิดตรงไหนว่าตรงนี้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับผมจะถึง สั่นไม้เท้านะ เหมียวน้อย ร้องเหลือเกินเจ๊นะครับโอเคการเล่นเป็นตัวปั่นไฟที่ดีนะครับคือเราต้อง ห้ามให้ฆาตกรเห็นนะครับตั้งแต่ จนตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกมนะครับ ปั่นยังไงก็ได้นะฮะ ให้เจ๊เกมไม่เห็นนะ โอเคปั่นได้อยู่ยาวๆนะครับ ปึ๊บ เราต้องสาดไม้ดูเรื่อยๆนะครับ น่าจะเจอเพื่อนเราแล้วนะครับ ก็สบายนะถ้าเจอเพื่อนแล้ว ปึ๊บ ตรงนู้นนะครับ ตรงรีบปั่นให้มันเสร็จนะครับ ปึ๊บโอเคได้อยู่ เปิ๊บผมจัดใหม่นะฮะยังจัดไม่เสร็จเลยได้ประมาณ90นี่แหละ ผมจัดเมื่อกี้นี้เองอะ เดี๋ยวหน่วง โอเคเดี๋ยวเดินยาวๆไปปั่นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปั่นที่โล่งๆก่อนนะครับ จะได้ดีต่อสุขภาพนิดนึง พอดีมันได้เพื่อนเราอยู่นะ โอเค ปั่นยาวๆนะครับ ดีโค้ดยาวๆ ถ้ามันมาเราจะไปนะ เราจะหายไปในกอหญ้านั้นเลย ความดำ โอ้โหโดนไปละ เหลือเราแล้วนะครับตอนนี้ ตัวคงปั่นต่อไปนะ เราเป็นตัวปั่นนะครับ รู้สึกจะมาทางเราหรือเปล่าวะ อ๋อไปฝั่งทางนู้นนะตรงที่มีก้อนหินแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้นะครับโอ้ห้องใต้ดิน โอ้ my god รอดนะครับเพื่อนรอด เก็บปื้มให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ยทำไมมันชอบ กระตุกแบบหน่วงๆจังเลย โอ้โหเพื่อนโดนไปอีกแล้วอ่ะ โอ้ my god โอเค เดี๋ยวจะไปปั่นเครื่องนี้ไว้นะครับจะเหลือไว้ปริมๆนะเวลาช่วยเพื่อนเสร็จจะได้แบบไม่นั่นได้เลยนะครับ ถ้า เน้นต้องเน้น perk พุ่งนะครับ decode เสร็จ5เครื่องเรา decode เอ้ยเรามา decode แล้วเพื่อนจะพุ่ง ให้เอาช่วงนั้นแหละนะครับ โอ้โหช่วยไวแบบนั้นตายนะครับ อย่าให้เจ๊บอดต้องไปจุกนะ อย่าหาว่าไม่เตือน <laughs> เฮ้ยพอ perk อันนี้มาเหรอ perk พุ่งกับจุกมานะครับ เอา perk มาผิด โอเคผมเหลือไว้แค่นี้นะ เราค่อยมาใหม่ แย่แล้ว ปึ๊บ แย่แล้วนะครับ ช่วยเพื่อนกัน เพื่อนจ๋ารอหน่อยนะ เจ๊กำลังไปตึ้ง <laughs> ปึ๊บ ได้อยู่นะครับได้อยู่ ไปไปเพื่อนรัก โดนมาช่วยแล้ว โอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ ช่วยได้2แน่ มาทางนี้จ้าเจ๊เดี๋ยวบังให้ตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้โหตีผมละ เจ๊ตีผมได้แล้วอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ หักมุมนะฮะหักมุม ปึ๊บ โอ้โห เจ๊จ๋า อย่าพึ่งนะ เจ๊มันร้ายกาจนะครับ เดี๋ยวเดินยาวๆก่อนนะเพื่อนน่าจะ recover ตัวเองได้ ไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวผมไป decode ต่อดีกว่านะครับ รู้สึกเสียเวลามากพอแล้วนะ โอ้โหห้องใต้ดินอีกแล้วเหรอ ห้องใต้ดินอีกแล้วเหรอ พวกเธอต้องหิวกันแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ decode ต่อนะ อย่าให้คนบอดต้องทำร้ายฆาตกรหญิงสาวผู้หน้าเทา แล้วไม่มีคลิ้วนะฮะ <laughs> เธอมันร้ายกาจ โอเคลงไปช่วยแล้วหรือเปล่า อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เสียสละ1คนนะ ปอกแป๊กปอกแป๊ก <laughs> เริ่มติดมาจากช่องนั้นแล้วนะ <laughs> ช่อง EPQ นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เขาลงไปช่วยกันแล้วอะ เราก็ชิวๆไปนะครับจังหวะนี้เราค่อยไปอีกเครื่องนึงนะครับที่เราปริมๆไว้นะ หรือว่าเพื่อนไปแตะแล้ววะ ก็จะแบบ อีกแล้วเหรอ ห้องใต้ดินอีกแล้วเหรอ มันร้ายเหลือเกิน ผมลงไปช่วยไม่ได้นะแบบนี้ โอเคเดี๋ยวไปเข้าไปช่วยกันเดี๋ยวผมจะไปแตะเครื่องนั้นเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ มันเฝ้าอ่ะ หน้าแดง หน้าแดงไหมล่ะเธอ โอเคได้หรือยังนะเครื่องนั้น ปึ๊บอย่าบอกนะเพื่อน เธอทำร้ายฉันหรือ ไม่นะเพื่อน
ไม่เพื่อน
เธอร้ายกาจยิ่งนัก ทำไมเธอไม่ปล่อยเครื่องนั้นปริมๆล่ะ แบบนี้ยากนะครับงานหยาบละ แบบนี้งานหยาบแล้วนะครับ งานหยาบแล้วโอเคเอาเพื่อนโดนไปแล้วอะ ประเด็น แบบนี้ต้องมีดราม่านะครับ แบบนี้ต้องมีดราม่าโอ้โหเพื่อนชนโหดมากเลย หน้าที่ของเราก็คือปั่นนะฮะ โอเย โอเยเลยแบบนี้ หนูน้อย แบบหนึ่งนะแข็งใจไว้ ปึ๊บ แข็งใจไว้จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วนะ ไม่นะ อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องไปช่วยตาย ตาย ตายแล้ว โอเค เรารอด เรารอดแล้ว เราผู้ทรยศเพื่อน ไปหาหลุมก่อนนะแป๊บหนึ่ง น่าจะตายนะครับ หาหลุมก่อนหาหลุมก่อนนะ ติง มันโอเคมากเลยโบ <laughs> มันโอเคมากเลยนะครับ เจ๊ตรงไหนวะ เจ๊ตรงไหนวะ มันมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหาหลุมก่อน เจ๊บอดผู้ทรยศ นี่สิคนจริงนะฮะ ปึ๊บ เงียบๆไว้นะแมวน้อย ไปกันเลย <laughs> ชนะนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบ ปั่นยังไงก็ได้นะฮะให้ฆาตกรไม่เจอ จะดีมากกับอีกตัวหนึ่งแม็ก นะครับแมคคานิก สองตัวนี้ปั่นดีมากเลยนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วนะฮะบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆ
In the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.